สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ น้องๆ คนไหนได้กลับไปทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาแล้วบ้างคะ ยังจำได้ไหมคะ วันนี้เรามาทบทวนกันก่อนเข้าสู่เรื่องราวในวันนี้กันค่ะ น้องๆ คะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น เกี่ยวกับการทักทาย การใช้ภาษา และการรับประทานอาหารนะคะ โดยพฤติกรรมแต่ละคนจะแตกต่างกันตามวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่นที่ตนเองอยู่อาศัย เช่น การทักทาย การใช้ภาษา การรับประทานอาหาร ซึ่งแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น ซึ่งพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีเรื่องการเคารพและการปฏิบัติตามศาสนาพิธีที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆทราบไหมครับว่าการทำความเคารพระหว่างพ่อแม่ครูอาจารย์และพระสงฆ์มีความแตกต่างกันอย่างไร
ในชีวิตประจำวัน น้องๆจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นมากมาย คุณพ่อ คุณแม่ คุณครู เพื่อน ญาติพี่น้อง รวมถึงพระสงฆ์ ดังนั้นเราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำความเคารพบุคคลเหล่านี้อย่างสุภาพถูกกาลเทศะ และเหมาะสมกับบุคคลกันค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปดูการทำความเคารพในชีวิตประจำวันของเต้ยกันเลยค่ะ ที่บ้านของเต้ยทุกคนในครอบครัวกำลังเตรียมอาหารคาวหวานและดอกไม้สำหรับใส่บาตรพระสงฆ์ที่มาบิณฑบาตที่หน้าบ้านในวันพรุ่งนี้ เต้ยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนจึงเดินเข้าไปหา
เต้ยกลับมาแล้ว สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก แม่กำลังเตรียมกับข้าวไว้ตักบาตรพรุ่งนี้ วันนี้ลูกนอนเร็วหน่อยนะจ๊ะ พรุ่งนี้ลูกจะได้ลุกมาตักบาตรไหว เต้ย พระกำลังมาแล้วจ้า เต้ยถอดรองเท้าด้วยลูก เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จแล้ว พระก็จะให้พร เต้ยจะต้องไหว้พระให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะ
ครับแม่ ครูการดาสอนผมว่าการไหว้พระสงฆ์จะต้องพนมมือแล้วก้มหัวให้ปลายนิ้วโป้งอยู่ระหว่างคิ้ว ส่วนปลายนิ้วชี้อยู่ที่หน้าผาก แล้วก็น้อมตัวลงแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้า เก่งมากเลย แล้วถ้าเราไปถวายอาหารแก่พระสงฆ์ที่วัด เราก็จะต้องรู้วิธีการกราบที่ถูกต้องด้วยนะจ๊ะ
ครับแม่
น้องๆเห็นตัวอย่างของบ้านเต้ยแล้วนะคะ ว่าการเคารพพ่อแม่ผู้ใหญ่คือการไหว้และพูดด้วยวาจาที่สุภาพ และการไหว้พระสงฆ์เราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามที่เต้ยทำนะคะ ซึ่งเคารพทั้งผู้ใหญ่และพระสงฆ์ไม่ได้มีแค่การไหว้ รวมถึงการพนมมือ การกราบ และการคำนับอีกด้วย เราเป็นชาวพุทธน้องๆควรแสดงออกถึงความเคารพให้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ
ให้น้องๆพิจารณาว่าพฤติกรรมใดต่อไปนี้ถูกหรือผิด ข้อ 1 พัดเดินผ่านครูไพลินไปเฉยๆ ข้อ 2 เพลินยกมือไหว้ครูการดา ข้อ 3 พลอยเดินผ่านผู้ใหญ่โดยโค้งตัวเล็กน้อย ข้อ 4 เต้ยรับเงินจากคุณแม่โดยไม่ยกมือไหว้ ข้อ 5 เบิ้มหยุดและยกมือไหว้ขณะที่พระสงฆ์เดินผ่าน ข้อ 6 จินดาเดินผ่านพระสงฆ์ไปเฉยๆ
ในขณะที่เบิ้มและครอบครัวเดินห้างสรรพสินค้า ก็ได้เห็นคุณแม่และฟาติมะกำลังจะเดินเข้าไปที่ห้องห้องหนึ่ง เบิ้มจึงตะโกนเรียกฟาติมะ
ฟาติมา
ฟาติมะได้ยินเสียงเบิ้มตะโกนจึงหันมาพร้อมคุณแม่ อ้าวเบิ้ม สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า
สวัสดีครับ คุณอา ฟาติมาเธอจะเข้าไปห้องนั้นทำอะไรเหรอ
อ๋อ เรากับคุณแม่จะเข้าไปทำละหมาดกัน
ทำละหมาดคืออะไรเหรอ
ละหมาดเป็นพิธีของศาสนาอิสลาม เป็นการแสดงความเคารพจงรักภักดี ระลึกถึง และเพื่อยืนยันการศรัทธาต่อพระเจ้า
อ๋อครับ แล้วทำไมถึงมาทำที่ห้างสรรพสินค้าครับคุณอา
เราจะทำพิธีละหมาดวันหนึ่งหลายครั้ง แต่เราชาวมุสลิมก็ต้องออกไปทำธุระข้างนอกบ้าง ส่วนใหญ่ตามสถานที่ต่างๆก็จะมีห้องละหมาดให้ทำพิธีกัน วันนี้แม่แวะมาที่ห้าง เห็นห้องละหมาด เลยจะพาน้องฟาติมะเข้าไปทำพิธีกันด้วยนะจ๊ะ งั้นแม่กับน้องไปละหมาดก่อนนะลูก
ครับคุณอา สวัสดีครับ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆครับในหนึ่งวันชาวมุสลิมจะทำพิธีกรรมการละหมาดกันวันละ5เวลา น้องๆครับการปฏิบัติตามศาสนานั้นมีความหลากหลายตามแต่ละที่แต่ละคนนับถือครับอย่างเรื่องของฟาติมะห์ที่นับถือศาสนาอิสลามก็จะมีพิธีกรรมการละหมาดซึ่งเบิ้มนับถือพระพุทธศาสนาอาจจะมีความสงสัยในการปฏิบัติตนของเพื่อนในศาสนาอิสลามหรือแม้กระทั่งศาสนาคริสต์ก็จะมีการปฏิบัติโดยการไปโบสถ์ในวันอาทิตย์เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าน้องๆคนไหนที่นับถือศาสนาไม่เหมือนกับเพื่อนๆเวลาเราเห็นเพื่อนๆปฏิบัติตามศาสนาของตนเองก็ควรจะให้เกียรติและแสดงความเคารพสำรวมด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกับทุกศาสนาได้อย่างมีความสุขและสงบสุขมีความสามัคคีและเกิดความรักใคร่ครับเพราะทุกศาสนาล้วนแต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันสอนให้ทุกคนเป็นคนดีครับ ก่อนจากกันวันนี้พี่มีกิจกรรมฉายเดี่ยวรู้ถูกรู้ผิดมาฝากน้องๆลองทำดูครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
มาพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยวรู้ถูกรู้ผิดกันครับให้น้องๆพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิด ข้อ 1 การแสดงความเคารพต่อพ่อแม่ผู้ใหญ่คือการยกมือไหว้ ข้อ 2 การไหว้พระสงฆ์เราควรประนมมือไว้ระหว่างอก ข้อ 3 พิธีกรรมการละหมาดเป็นพิธีกรรมของศาสนาคริสต์ ข้อ 4 เมื่อเราอยู่ในพิธีกรรมของศาสนาอื่นเราควรแสดงความเคารพและสำรวม ข้อ 5 หลักธรรมของทุกศาสนาล้วนสอนให้เราเป็นคนดี ตอบกันได้ไหมครับ เรามาฟังคำตอบพร้อมคำอธิบายกันครับ ข้อ 1 การแสดงความเคารพต่อพ่อแม่ผู้ใหญ่คือการยกมือไหว้ เป็นข้อความที่ถูกต้องครับ การแสดงออกถึงความเคารพพ่อแม่และผู้ใหญ่ คือการยกมือไหว้ รวมไปถึงการกราบ การโค้งคำนับอีกด้วยครับ ข้อ 2 การไหว้พระสงฆ์เราควรประนมมือไหว้ระหว่างอก เป็นข้อความที่ผิดครับ เนื่องจากการไหว้พระสงฆ์ที่ถูกต้อง เราควรนำนิ้วโป้งอยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วชี้จรดหน้าผาก ซึ่งเป็นการไหว้ที่ถูกต้องครับ พิธีกรรมการละหมาดเป็นพิธีกรรมของศาสนาคริสต์เป็นข้อความที่ผิดครับ พิธีกรรมการละหมาดเป็นพิธีกรรมของศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความจงรักภักดี ความระลึกถึงและความศรัทธาต่อพระเจ้า ข้อ 4 เมื่อเราอยู่ในพิธีกรรมของศาสนาอื่น เราควรแสดงความเคารพและสำรวม เป็นข้อความที่ถูกต้องครับ เนื่องจากเราควรแสดงความเคารพและสำรวมต่อสถานที่พิธีกรรมของศาสนาอื่นครับ ข้อ 5 หลักธรรมของทุกศาสนาล้วนสอนให้เราเป็นคนดี เป็นข้อความที่ถูกต้อง เพราะทุกศาสนาล้วนมีจุดมุ่งหมายหลักธรรมเดียวกันคือ สอนให้ทุกคนเป็นคนดี
เป็นอย่างไรบ้างคะ พฤติกรรมในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกัน วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการทำความเคารพต่อผู้ใหญ่และพระสงฆ์ ว่าเราควรทำอย่างไร น้องๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ และเราก็เข้าใจในการปฏิบัติตามศาสนพิธีของแต่ละศาสนากันมากขึ้น สุดท้ายนี้ถึงแม้เราจะมีการทักทาย การใช้ภาษา การรับประทานอาหาร การทำความเคารพ และการปฏิบัติตนในศาสนาพิธี ตามแต่ละท้องถิ่นที่ศาสนาแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ เราเป็นคนไทย เราใช้ภาษาไทยเหมือนกัน เราก็ควรสามัคคี และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ